ว่าใครนะคะที่บอกว่าจะไปกับทัวร์แล้วจะผ่าน 100% อันนี้เป็นการเข้าใจที่ผิดนะคะ การที่คุณไปกับทัวร์นะคะคือคุณไปกับมืออาชีพ มืออาชีพอันนี้นะคะเขาจะมีในเรื่องของการเตรียมนะคะทริปท่องเที่ยวให้กับคุณนะคะเขาจะมีในเรื่องของการ ดูแลเรื่องของที่พัก นะคะการจองโรงแรมทริปท่องเที่ยวในแผนทริปทัวร์เนี่ยเขาวางแผนเขาวางโปรแกรมให้กับคุณทั้งหมดแล้วทั้งในเรื่องของตั๋วเครื่องบินนะคะไปกับวันเวลาทุกอย่างมันถูก fix ตายตัวเลยเพราะคุณซื้อทัวร์นะคะราคาทัวร์ก็มีตั้งแต่นะคะ20,000 ปลายนะคะ30,000 40,000 50,000 ข้อดีของการไปกับทัวร์คือเขาดูแลกับคุณเนี่ยทั้งหมดเลยคุณจะไม่ต้องไปคิดแผนโปรแกรมท่องเที่ยวเองคุณจะไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับการที่จะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะซื้อถูกไม่ถูกเดี๋ยวจองถูกจองผิดสะกดชื่อผิดวันเดือนปีผิดนะคะเรื่องแบบนี้ทัวร์คือมืออาชีพ เขาดูแลคุณแน่นอนเลยนะคะดูแลแบบถูกต้องเลยนะคะในเรื่องของทัวร์ดังนั้นใครที่ต้องการไปกับทัวร์นะคะบางคนเขาก็จะรู้สึกว่าไปเองนะคะเขาถูกกว่า <laughs> ฟังนะคะการไปกับทัวร์นะคะหรือไปเองเนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าบางคนคิดว่าไปกับทัวร์บางทีคุณไม่ได้อยากอยู่ในโปรแกรมของทัวร์นะคะแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะพักโรงแรมที่ทัวร์ทำให้แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะไปแบบตามกลุ่มของทัวร์โดยตรงเลยนะคะเขาก็จะบอกว่าไม่เอาไม่ชอบไปกับทัวร์เขาก็จะไปเองนะคะเขาก็จะซื้อตั๋วเครื่องบินไปเองเขาก็จะจัดทริปเที่ยวของเขาเองนะคะ เขาไม่อยากที่จะ ผ่านบริษัทของทัวร์คือเขาอยากจะจัดทริปท่องเที่ยวเองบางทีเขาก็คิดว่า ไม่ได้อยากที่จะอยู่ทั้ง3วัน4คืนนะคะอยากที่จะกินอาหารอยากที่จะไปไหนมาไหนอยากขึ้นรถไฟของเขาเองบางคนคือเขาไปของเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาถูกกว่าสำหรับใครที่ต้องการที่จะไปเองนะคะเขาก็จะทำทริปท่องเที่ยวของเขาโดยการที่หามาจากอินเทอร์เน็ต Google หรือที่ที่เขาอยากจะไปนะคะซึ่งมันหาได้ง่ายมากเลยนะคะในยุคของโลกออนไลน์ณปัจจุบันนี้คุณแค่ต้องการที่คุณอยากจะไปเช่นบางคนบอกว่าหนูอยากจะไปเที่ยวโซลพวงกุญแจหนูอยากจะไปเที่ยววังเคียงบุกกงที่ใส่ชุดฮันบกหนูอยากจะไปเที่ยวตลาดช้อปปิ้งนะคะดงแดมุนน้ำแดมุนหนูอยากจะไปที่ คังนำหนูอยากจะไปที่เมียงดงนะคะอันนี้คือทริปของคนที่ไม่ผ่านทัวร์เขาก็ไปเลือกช้อปปิ้งนะคะในโลกของอินเทอร์เน็ตของเขาอันนี้จึงต้องบอกว่าวิธีการที่มากับทัวร์หรือว่าไปเองมันแล้วแต่เรานะคะว่าเราต้องการแบบไหนแต่ถ้าจุดประสงค์ของคุณคือบอกว่าไปแบบไหนแล้วมันจะผ่านตอบได้เลยว่าไม่มีอันไหนที่ผ่านชัวร์ 100% ไม่มีนะคะสุดท้ายแล้ว การที่คุณจะเข้าตม.เกาหลีได้นั้น จริงๆแล้วนะคะท้ายที่สุดมาดามจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับคุณการเตรียมตัวการตอบคำถามของคุณคนที่ไปเองนะคะแล้วถูกส่งกลับนะคะก็มีให้เห็นกันเยอะคนที่ไปกับทัวร์แล้วถูกส่งกลับก็มีให้เห็นเยอะนะคะดังนั้นไม่มีอันไหนนะคะที่จะ confirm การันตีคุณสุดท้ายแล้วก็ต้องตอบเลยค่ะว่ามันอยู่ที่ตัวคุณทุกคนฟังนะคะอันนี้เป็นภาพนะคะจริงๆแล้วมันก็เป็นภาพของหลายปีแล้วแหละมาดามเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ การเข้าตม.เกาหลีทุกคนดูนะคะ อันนี้การเข้าตม.เกาหลีตอนนี้96ประเทศนะคะที่ไปเกาหลี ด้วยระบบ KETA ต่างชาติเข้าเกาหลีนะคะต้องไปด้วยระบบ KETA คุณดูนะคะเวลาที่คุณเดินทางไปถึงที่สนามบินของเกาหลี อันนี้จะเป็นต่อคิวเพื่อที่จะเข้าตม.เกาหลีเวลาที่คุณไปกับทัวร์ก็ตามแม้ว่าคุณจะไปกับทัวร์กรุ๊ปนี้มี10คนกรุ๊ปนี้มี20คนแต่ท้ายที่สุดและสุดท้ายของคุณแล้วเวลาที่คุณเดินทางเข้าตม.เกาหลีมันจะเดินทางแบบ1เรียง1นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะมันจะไม่มีว่าคุณไป กับทัวร์แล้วทัวร์จะต้องไปยืนประกบคุณอันนี้ไม่ได้นะคะกฎของตม.ของเกาหลีคือ1ต่อ1ในการที่เดินเข้าไปในช่องที่คุณจะต้องไปสแกนนิ้วมือนะคะอันนี้เป็นของตม.เกาหลีอันนี้คือการต่อคิวนะคะดังนั้นบอกให้ทุกคนรู้อย่างแน่ชัดเลยค่ะว่าถ้าเข้าใจผิดนะคะให้เข้าใจใหม่ให้ถูกต้องว่าการเข้าเกาหลีสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวคุณไม่ได้อยู่กับใครมันอยู่ที่การเตรียมตัวของคุณแล้วคุณตอบคำถามได้ดีขนาดไหนเวลาที่โดนจี้จุดนะคะเวลาที่เขามีสัญญาณแล้วว่าคุณมีความเสี่ยงว่าคุณมีพิรุธว่าคุณไม่ได้เตรียมตัวมาอย่างดีพร้อมคุณจะถูกซักอย่างหนักและจะถูกติดออฟฟิศแล้วก็จะถูกสอบสวนเป็นกระบวนการขั้นต่อไป อันนี้แล้วแต่ระดับที่ตม.จะซัก เขาเรียกว่าถ้าคุณตอบในด่านแรกได้ดี คุณเข้าไปแล้วคุณ เขาเห็นแววหรืออะไรบางอย่างของคุณที่มันเหมือนกับเฮ้ยคนนี้โอเคคนนี้ไปท่องเที่ยวผ่านง่ายๆ มีนะคะตม.เกาหลีไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องเรียกตัวคุณเข้านะคะเขาไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นฟังดีๆนะไอ้ข่าวที่คุณเห็นว่า300คน200คนติดยกลำไหม มันก็คงจะมีจริงแหละแต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะคะตม.เกาหลีไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นในการที่จะต้องเอาทุกคนเข้าออฟฟิศอันนี้ไม่จริงนะคะแต่ถามว่ามีติดไหมมีแน่นอนค่ะเวลาที่เขาเห็นสัญญาณของใครนะคะว่าเฮ้ยคนนี้รู้สึกมีพิรุธเขาจะเชิญคุณให้เข้าไปที่ออฟฟิศและเมื่อคุณเข้าไปที่ออฟฟิศแล้ว ทัวร์นะคะหรือใครไกด์ใด ๆ ที่ไปกับคุณ เขาไม่สามารถที่จะตามประกบไปกับคุณนะคะ เพราะการเข้าออฟฟิศการไปถูกสอบสวน การไปถูกพิจารณาเป็นรายบุคคลคือ1ต่อ1แล้วคนที่ติดออฟฟิศอยู่ข้างในเนี่ยก็จะมีอีกหลายคน คุณก็จะถูกเรียงคิวกันเพื่อที่จะโดนตมเกาหลีเป็นผู้สอบสวนพิจารณา ถ้าสอบสวนซักถามข้อสงสัยของคุณแล้ว คุณ ตอบคำถามได้ดีนะคะ คุณโอเคมากว่า เอ้ย ฉันเตรียมตัวมาท่องเที่ยวแล้วฉันก็มีข้อมูลคุณตอบได้ด้วยความมั่นใจของคุณ คนผ่านก็มีเยอะนะคะ คนผ่านก็มีเยอะ อันนี้มาดามก็ต้องยืนยันเลยว่ามันมีคนผ่าน แต่สุดท้ายแล้วคนที่ตอบคำถามได้ไม่ดีทั้งที่จุดประสงค์ของคุณคือไปเที่ยวจริง แต่บางอย่างคุณไม่รู้เลยนะคะ คุณอ้ำอึ้งแล้วคุณก็ไปตอบไม่ได้ ในหนึ่งคำถาม มันมีทั้งคนที่ผ่านและคนที่ถูกส่งกลับ มันขึ้นอยู่กับไหวพริบของคุณและการเตรียมตัวของคุณดังนั้น ใครที่ฟังมาดามอยู่ตลอดมาดามจึงบอกว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับไหวพริบ ทั้งที่บางคนเจตนาของคุณไปท่องเที่ยวเลย ไปท่องเที่ยวเลยไม่มีจุดประสงค์อะไรเลย แต่การตอบคำถามของคุณน่ะมันไม่ได้เตรียมตัวนะคะ มันโดนซักจนอ่วมจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าไปต่อไม่เป็น เมื่อเขามีสัญญาณแบบนั้นเขาเรียกว่า reject นะคะ คือการปฏิเสธไม่ให้คุณเข้าประเทศ อันนี้แหละค่ะ มันจึงเรียกว่าติดตมแล้วถูกส่งกลับ กับบางกลุ่มที่ติดตมแต่ถูกอนุญาตให้เข้าประเทศ มันขึ้นอยู่กับว่าไหวพริบของคุณการตอบคำถามของคุณมันจะได้ดีมากน้อยขนาดไหน ดังนั้น จงรู้ไว้ว่าไม่เกี่ยวนะคะว่าจะไปกับทัวร์จะผ่านมากกว่า หรือจะไปเองจะผ่านมากกว่า มันขึ้นอยู่กับตัวของคุณ มาดามจึงย้ำว่าอันนี้เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล คุณต้องเตรียมตัวเองให้ดีๆ